ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมปีเตอร์ วันนี้เราจะมาสรุปโบรูโตะในตอนที่ สองร้อยยี่สิบ ยังไงก่อนที่จะเข้าไปดูก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เรื่องเปิดมาที่การประชุมของห้าคาเงะ ชิกามารุรายงานว่าเราเจออุปกรณ์เคลื่อนย้ายในซากตึกรัฐที่โบโร และยังเจออุปกรณ์แบบเดียวกันอีก สิบสอง แห่ง คาดว่าเป็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายไปยังฐานทัพของคาระที่อยู่ในมิติอื่น แต่ว่าอุปกรณ์เหล่านั้นก็เสียหายหมดแล้ว เนตรสังสาระของซาสึเกะก็หายไป พร้อมรายงานถึงศัตรูอีกหนึ่งคน ชื่อว่าโค้ชเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของคาระ ก่อนที่จะไหว้วานให้ทั้งห้าคาเงะตามรอยตัวโค้ชเหล่าคาเงะเริ่มถามถึงเรื่องของโบรูโตะ โมโมชิกิยึดร่างของโบรูโตะไปแล้วสองครั้ง เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาเช่นกัน ถึงแม้ทีมแพทย์อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์จะหาทางแก้อยู่ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้อะไรที่เป็นประโยชน์เลย นารูโตะให้คำสัญญากับห้าคาเงะไปว่าถ้าโบรูโตะโดนยึดร่างเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องนั้นเอง การะแย้งว่านายไม่มีพลังของคุรามะแล้ว เอาชนะโอซึซึกิไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเรื่องมันก็สายไปแล้ว ได้คิดเรื่องที่จะลงมือก่อนเกิดเรื่องบ้างหรือเปล่า เตรียมใจเรื่องนี้ไว้แล้วหรือยัง ตัดมาที่คาวากิ เขาได้รับแขนใหม่ เป็นแขนที่สร้างจากเซลล์ของอามาโด อามาโดถูกเสนอให้เป็นที่ปรึกษาของทีมอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ แต่ก็ยังไม่ถูกอนุมัติ ตัดมาที่นารูโตะ ทีมอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์รายงานว่าการแตกตัวของคามะของโบรูโตะรวดเร็วขึ้นมาก ไม่ทราบเวลาที่แน่นอน แต่ช้าที่สุดก็หกเดือนที่โบรูโตะจะถูกลบ แต่ถ้าเร็วสุดก็อีกไม่กี่สัปดาห์ ถึงตอนนั้นร่างกายคงเป็นอุซุซึกิโดยสมบูรณ์ นารูโตะจะเป็นคนบอกเรื่องนี้กับโบรูโตะด้วยตัวเอง ก่อนหน้านั้นอย่าเพิ่งบอกใครทั้งนั้น ในตอนนี้เหมือนว่าโบรูโตะจะยังไม่นอนหลังจากที่เอาชนะอิชิกิได้ เขากลัวว่าถ้าเขาหลับไปโมโมชิกิจะมายึดร่างเขา ตัดมาที่ซาสึเกะที่เข้ามาพบกับนารูโตะ ซาสึเกะรู้เรื่องคามะของโบรูโตะแล้ว นารูโตะบอกกับซาสึเกะไปว่า การปกป้องชีวิตทุกคนในหมู่บ้านถือว่าเป็นความรับผิดชอบของเขา แม้ว่าจะต้องฆ่าโบรูโตะก็ถือว่าเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม แต่ฉันก็เป็นพ่อเขานะ ซาสึเกะบอกกับนารูโตะไปว่า เขาก็เคยสัญญากับโบรูโตะเอาไว้ ในตอนที่โบรูโตะถูกคามะกลืนกิน ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิต ซาสึเกะก็จะหยุดโบรูโตะไว้ให้ได้ แต่ฉันทำไม่สำเร็จ ถ้าคาวากิไม่อยู่ตรงนั้น ไม่รู้เลยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่รอบนี้ฉันจะรักษาสัญญาให้ได้ นารูโตะไม่กล้าบอกโบรูโตะเรื่องเวลาของเขาที่เหลือไม่มาก ซาสึเกะแย้งว่าปิดบังไว้ก็ไม่ได้อะไร นารูโตะจะหาทางทำอะไรสักอย่างก่อนจะถึงตอนนั้น นั่นคือสิ่งที่พ่อและแม่ควรทำไม่ใช่หรอ ซาสึเกะแย้งว่ารอบนี้มันไม่เหมือนกัน ยอมรับความจริงได้แล้ว คุรามะไม่ได้อยู่กับนายแล้วนะ ก่อนที่ซาสึเกะจะเดินจากไป ตกเย็นของวันนั้น นารูโตะเข้ามาหาโบรูโตะ เขาได้บอกความจริงเรื่องทั้งหมดให้โบรูโตะรู้ เกี่ยวกับเรื่องเวลาที่เขาเหลืออยู่บนโลก แต่ว่านะ พ่อไม่ยอมให้เกิดขึ้นหรอก ตอนนี้พ่อไม่มีพลังของคุรามะแล้ว จะให้ไปสู้ก็คงไม่ไหว เสียชื่อโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดหมด แต่ว่านะ ถึงพ่อจะเสียพลังของคุรามะไปแล้ว หรือว่าต้องลงจากตำแหน่งโฮคาเงะเรื่องที่เป็นพ่อของลูกก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเพื่อลูกแล้วก็รู้ไหมจะมีพลังมหาศาลเลยนะ ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น ถ้าเกิดเรื่องกับลูก แม้แลกด้วยชีวิตพ่อ พ่อจะหยุดมันให้ได้ โบรูโตะเชื่อในคำพูดนั้น ก่อนที่จะพลอยหลับไป เนื่องจากไม่ได้นอนมาเป็นเวลานาน อามาโดเข้ามาหานารูโตะ เขามียาที่ทดลองมา ตามทฤษฎีแล้วจะระงับเรื่องกลายร่างของโบรูโตะได้ แต่ถึงจะหยุดการแตกตัวของคามะได้ ก็ไม่รู้จะมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรสำคัญแล้วจริงไหม หลังจากที่โบรูโตะได้ยาไป เขาก็กลับมาร่าเริงอีกครั้ง ดูเหมือนว่าการแตกตัวของคามะจะหยุดไปแล้ว สรุปก็คืออีกไม่นานทีมเจ็ดก็จะสามารถทำภารกิจได้แล้ว และอามาโดเขาได้เป็นที่ปรึกษาอย่างเป็นทางการแล้ว คาวากิเอาแขนที่ยืมไปมาคืนนารูโตะ ก่อนจะกลับนารูโตะชวนคาวากิให้เริ่มจากการเป็นเกะนินของหมู่บ้านดูไหม คาวากิบอกว่าจะลองดู และนารูโตะก็ได้เสนอกับชิกามารุให้มีการสอบจูนินอีกครั้ง หลังจากครั้งที่แล้วที่โดนโมโมชิกิโจมตีไป แล้วก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโบรูโตะตอนนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์ให้พวกเราอ่านกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของพวกเรากันด้วยนะครับ ในส่วนตัวของผมผมคิดว่าตอนนี้นารูโตะน่าสงสารมากเลยครับ ไหนจะโดนเพื่อนๆที่แบบไม่เชื่อใจว่านายไม่มีพลังของคุรามะแล้วนายจะไปทำอะไรได้ แล้วก็ไหนยังจะต้องตัดสินใจที่จะปลิดชีพลูกตัวเองอีกนะครับ เขาเริ่มฉุกคิดว่าถ้าเขาไม่มีพลังมากพอเนี่ย เขาจะสามารถเป็นโฮคาเงะได้หรือเปล่า ยังไงก็ต้องติดตามเรื่องราวของนารูโตะในตอนต่อๆไปนะครับ ว่าอาจารย์ผู้เขียนเนี่ยจะเขียนนารูโตะให้มาเป็นแบบไหน พลังของคุรามะจะกลับมาไหม หรือว่าเขาจะต้องสละบัลลังก์จาก บัลลังก์เลยเหรอ เขาจะต้องสละตำแหน่งจากโฮคาเงะหรือเปล่า ก็การสอบจูนินครั้งต่อไปจะเป็นยังไง จะมีแคว้นไหนลูกใครโผล่ขึ้นมาอีก ก็ฝากติดตามในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ